ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ลองเทิร์นหวีดเขมือบคนภาคที่สาม เรื่องราวทั้งหมดในภาคที่สามเริ่มต้นณป่ากรีนเบียร์ในเขตแม่น้ำบลูฟิชเราจะมาอยู่กับกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวสี่คนที่ตอนนี้กำลังพายเรือเล่นล่องแก่งกันอย่างสนุกสนานซึ่งในวันนี้ทั้งสี่คนก็หมายมั่นว่าจะนอนค้างแรมกันที่นี่เลยบรรยากาศดีๆแบบนี้หาปลามาย่างกินคงอร่อยน่าดูแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อไอ้สองผัวเมียหื่นเอกับบีทั้งคู่ก็กำลังเล่นขี่ม้ากันตอนกลางวันแสกๆแต่ทันใดนั้นบีกับโดนลูกธนูปริศนายิงทะลุหน้าอกเอพอเห็นบีโดนยิงก็กรี๊ดแตกวิ่งหนีเข้าไปในป่าส่วนเพื่อนสาวอีกคนก็แอบยืนมองอยู่ข้างๆคืนเธอเดินออกไปป่านนี้คงตายไปแล้วแน่ๆแต่คนที่มารับเคราะห์ไปก็คือซีมันที่กำลังขนไม้ฟืนมาให้เพื่อนๆพอเห็นบีโดนยิงจึงโยนไม้ฟืนทิ้งแล้ววิ่งตามเอเข้าไปในป่าทั้งสองคนต่างวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางโดยซีที่วิ่งไปด้วยความกลัวก็สะดุดล้มไอตัวประหลาดที่ตามมามันจึงใช้เหล็กแหลมแทงเข้าปากทะลุถึงดินช่างเป็นการตายที่น่าสยดสยองยิ่งด้านเอเองก็ไม่ต่างกันพี่แกดันวิ่งมาเหยียบกับดักลวดสลิงสามเส้นส่งผลให้ตัวแกถูกตัดออกเป็นสามส่วนตามแนวเส้นตรงนี่มันยังกับหนังผีชีวะภาคหนึ่งเลยก็ว่าได้ไอตัวประหลาดที่ตามมาก็ชอบอกชอบใจมันหยิบเนื้อสดๆของเหยื่อออกมากินอย่างหอมระมุนฉากต่อมาตัดไปยังสถานคุมประพฤติเคลกตันรัฐหลุยเวอร์จิเนียเราจะมาอยู่กับชาเลสเจ้าพ่อฝั่งลาตินและฟลอยด์เจ้าพ่อฝั่งเมกันดูเหมือนทั้งสองคนที่เป็นคู่อริกำลังร่วมมือวางแผนทำอะไรกันสักอย่างฉากต่อมาตัดมายังเนตผู้คุมเรือนจำสุดหล่อเขาถูกพัสดีเรียกตัวให้มาประชุมด่วนเพราะในคืนนี้ทางเรือนจำพวกเราต้องทำการเคลื่อนย้ายตัวเจ้าพ่อชาเวสเพื่อส่งตัวเขาต่อไปที่คุกเฮซันตันและชายคนนี้ก็คือบิลลี่นักโทษในแดนสามซึ่งอันที่จริงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของเราเองที่แฝงตัวมาเป็นนักโทษบิลลี่จะคอยช่วยเหลือคุณทุกอย่างในการเดินทางเนตพอได้ฟังจึงถามกลับไปว่าทำไมถึงเดินทางกันคืนนี้ล่ะก็ไหนกำหนดมันอีกตั้งเจ็ดวันพัสดีก็บอกว่าเราได้ข่าวจากวงในว่าพวกมันเตรียมคนมาโจมตีรถขนนักโทษในอีกหนึ่งสัปดาห์ฉะนั้นเราต้องรีบลงมือทันทีแถมเรายังเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถใหม่อีกด้วย ฉากต่อมาตัดไปยังสำนักงานนายอำเภอใกล้ๆกรีนเบียร์นายอำเภอได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นสี่คนเข้าไปในป่าแต่นี่ผ่านมาแล้วสี่วันยังไม่ออกมากันเลยนายอำเภอจึงต้องออกไปลาดตระเวนดูสักหน่อยแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกลับมาที่เรือนจำนักโทษทั้งห้าคนที่ประกอบไปด้วยคลาวฟอร์ดไอแห้งปากเก่งที่ตั้งแต่เจอหน้ามันก็ยังไม่หยุดพูดเลยสักคำคนต่อมาแบรนดอนอดีตทหารผู้ถูกจับในข้อหาฆ่าคนในร้านเหล้าและคนที่สาม สี่ ห้าก็คือชาวเวสและเจ้าหน้าที่แฝงตัวบิลลี่นั่นเอง หกสิบ นาทีต่อมาคณะเดินทางก็ได้ขับรถมาถึงยังสำนักงานนายอำเภอก่อนหน้านี้ทั้งห้าคนถูกนำตัวมาฝากขังไว้ที่นี่เป็นการชั่วคราวเพื่อพักรอเดินทางกันต่อในช่วงมืดแล้วด้วยความสงสัยนายอำเภอที่เป็นลุงของเนทจึงถามว่าทำไมถึงเลือกใช้เส้นทางนี้กันล่ะมันต้องผ่านเมืองเก่านั่นด้วยนะเนทก็บอกว่าไอ้พวกนี้มันคือเจ้าพ่อเราต้องใช้ทางที่มันกันดารจะได้ไม่มีใครมาชิงตัวมันได้สามสิบนาทีต่อมาพวกนักโทษก็ถูกนำตัวกลับขึ้นไปยังบนรถแล้วในระหว่างการเดินทางไอ้วอเตอร์ผู้คุมอีกคนก็เอาแต่พร่ำตลอดไม่รู้ว่ามันเป็นญาติของคลาวฟอร์ดหรือยังไงกันทันใดนั้นก็มีแสงไฟสาดมาจากด้านหลังวอเตอร์ก็บ่นกับเนทว่าจะเปิดไฟสูงหาสวรรค์วิมานอะไรอยากแซงก็แซงไปดิว่าทางออกจะโล่งเนทเห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้วอเตอร์วิทยุไปที่เรือนจำด้วยอาจเป็นพวกที่จะมาชิงตัวชาเวสก็ได้พอเนทพูดจบไอ้รถกระบะคันด้านหลังก็เร่งเครื่องไล่ชนใส่รถบัสเนทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหวังจะโทรกลับไปหานายอำเภอแต่มันก็ดันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แถมไอ้รถกระบะแม่งตอนนี้ก็ปล่อยลวดหนามหีบเหล็กออกมามันพยายามชนรถบัสจากด้านข้างเพื่อขึ้นแซงและแน่นอนว่าเมื่อมันอยู่ข้างหน้าได้รถบัสก็ต้องเหยียบใส่ลวดหนามจนล้อยางเกิดระเบิดส่งผลให้วอเตอร์ไม่สามารถควบคุมรถได้ทำให้รถทั้งคันพุ่งตกลงไปข้างทางแต่โชคยังดีที่มันไม่ได้สูงอะไรมากนักส่วนไอ้รถกระบะคันนั้นก็หาใช่คนของชาวเวทไม่แต่มันคือไอ้พวกตัวประหลาดหน้าเหี้ยมอีกแล้วนั่นเองหลังจากทุกอย่างสงบลงเนทก็ปล่อยให้ทุกคนออกมาทางท้ายรถแต่พอเนทออกมาก็ถูกไอ้ชาวเวทกระแทกใส่แล้วแย่งปืนไปได้แต่ทันใดนั้นผู้คุมอีกคนก็ชักปืนลูกซองออกมาแล้วบอกให้ชาวเวทวางปืนลงซะไม่อย่างนั้นหัวแกขาดกระเด็นแน่แต่ทันใดนั้นผู้คุมก็ถูกมีดปริศนาปักเข้าคอจนตายชาวเวทก้มเก็บทั้งปืนพกและปืนลูกซองขึ้นมาแล้วหันไปด่าฟลอยว่าคนของแกเกือบทำเราตายแล้วเห็นไหมฟลอยก็หัวเราะพร้อมกับตะโกนเรียกให้ทุกคนออกมาแต่แทนที่ลูกสมุนฟลอยจะออกมาจากในป่าลูกธนูหลายสิบนัดกลับพุ่งมาแทนพร้อมกับเสียงหัวเราะทุกคนแตกตื่นไปหมดแถมงงแบบสุดๆว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นชาวเวทจึงใช้ปืนจี้บังคับให้เนทเดินไปซะแต่เนทก็บอกวิกเตอร์ยังอยู่ในรถนะแต่ชาวเวทก็ไม่สนเราต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้พอได้ที่กำบังไอชาวเวทก็สั่งให้เนทไปเอากุญแจในรถมาด้วยเนทก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปเก็บกุญแจแล้วช่วยลากตัววอเตอร์ออกมาแต่พอเอากุญแจมาไขมันก็เป็นแค่กุญแจไขที่ล็อกมือส่วนกุญแจไขข้อเท้ายังคงตกอยู่ในรถที่ตอนนี้รถระเบิดไหม้ไปทั้งคันแล้วไอ้คลาวฟอร์ดเลยเสนอให้ฆ่าพวกผู้คุมทิ้งเลยดีกว่าแต่ชาวเวทก็บอกไม่ได้เรายังต้องใช้เน็ตอยู่ไอ้หมอนี่มันเป็นคนแถวนี้ถ้าไม่มีมันเราหลงทางแน่ๆแล้วที่สำคัญไอ้พวกนายพรานที่โจมตีเราเมื่อกี้มันได้เจอดีแน่ๆพอพูดจบชาวเวทก็หันไปถามเนทว่าแล้วจะไปทางไหนกันล่ะเนทก็บอกว่ามันมีหอระวังภัยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ที่นั่นอาจจะมีวิทยุให้เราใช้ก็ได้แล้วพอทั้งเจ็ดคนออกเดินทางกันมาได้สักพักจู่ๆก็มีหญิงสาวปริศนาโผล่ออกมาซึ่งเธอก็คืออเล็กสาวสวยที่หนีตายในตอนต้นเรื่องนั่นเองไอ้พวกขี้คุกก็ชวนกันเปิดใหญ่นี่เลยดีไหม ฉันอดอยากมานานหลายปีแล้วเว้ยแต่ชาเวสก็สั่งให้มันหยุดดูเธอสิวะสภาพเหมือนผ่านนรกมายังไงอย่างนั้นจากนั้นเน็ตก็ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นอเล็กก็บอกว่าเมื่อสี่วันก่อนเธอมาเที่ยวล่องแพกับเพื่อนๆที่บลูฟิชแต่แล้วพวกคนป่าก็ออกมาไล่ยิงเรามันกินเนื้อคนเป็นๆด้วยเราต้องรีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ไอ้ฟลอยด์พอได้ยินคำว่ามนุษย์กินคนก็หัวเราะนี่มันเรื่องตลกบ้าอะไรกันวันนี้อเล็กก็บอกมันเป็นเรื่องจริงนะพวกมันฆ่าเพื่อนของฉันไปสามคนชาวเวสก็บอกใจเย็นๆลงก่อนหนุ่มๆเมื่อกี้สาวน้อยคนนี้บอกว่ามีแพด้วยใช่ไหมงั้นเราก็ใช้แพที่ว่าเป็นตัวออกไปจากป่านี้ก็แล้วกันส่วนไอ้พวกตัวประหลาดนั่นจะไปกลัวมันทำไมเรามีปืนกันตั้งสามกระบอกนะให้มันมาสิพ่อจะฆ่ามันให้เกลี้ยงเลยไม่นานจากนั้นทั้งแปดคนก็เดินมาเจอกับรถขนเงินชาวเวสเลยบอกให้เน็ตไปดูที่กระจกหน้ารถสิมันมีอะไรพอใช้ได้หรือเปล่าพอเน็ตเข้ามาที่หน้ารถเขาก็บอกว่ากระจกรถโดนทุบจากด้านนอกแถมในนี้ก็มีคราบเลือดอยู่เต็มไปหมดไม่เห็นมีของอะไรสักอย่างเลยที่ใช้ได้จะมีก็แต่กุญแจดอกเดียวซึ่งดูแล้วน่าจะใช้เปิดด้านหลังรถแน่ๆแต่อันที่จริงเน็ตนั้นโกหกเขาเก็บปืนลูกโม่มาได้หนึ่งกระบอกพอออกมาเน็ตก็แอบยื่นปืนให้กับวอเตอร์จากนั้นชาวเวสก็ทำการไขประตูรถขนเงินแล้วสิ่งที่ได้ก็คือกระเป๋าเงินจำนวนหลายสิบใบชาวเวสจึงสั่งให้ทุกคนช่วยกันหยิบขึ้นมาคนละสองใบเนตก็บอกวอเตอร์หนาขนของไม่ได้เพราะเขาบาดเจ็บสาหัสแต่ไอชั่วชาวเวสก็ไม่สนแล้วมันก็ใช้ปืนบังคับให้วอเตอร์เก็บถุงเงินขึ้นมาซะวอเตอร์ที่แค่ยืนยังลำบากก็ก้มเก็บถุงเงินแล้วแกล้งล้มพอได้จังหวะวอเตอร์ก็ชักปืนออกมาแล้วยิงไปที่ชาวเวสสองนัดแต่กลายเป็นว่าปืนมันก็ดันไม่มีลูกกระสุนชาวเวสพอเห็นดังนั้นก็หัวเราะลั่นพร้อมกับใช้ด้ามปืนกระแทกวอเตอร์จนจมูกแตกชาวเวสให้โอกาสวอเตอร์อีกครั้งแกจะก้มเก็บถุงเงินหรือว่าจะตายเลือกเอาวอเตอร์ก็บอกขอตายดีกว่ารับใช้พวกสมุนอย่างแกชาวเวสจึงชักปืนพกออกมาจ่อเข้ากลางหัววอเตอร์แล้วลั่นไกเนตพยายามเข้าไปช่วยแต่เขาก็ถูกบิลลี่ห้ามเอาไว้ จากนั้นทั้งเจ็ดคนก็เดินมาเจอกับดักหนามที่ไอ้พวกตัวประหลาดวางดักเอาไว้แต่โชคดีที่เน็ตช่วยดึงอเล็กได้ทันก่อนที่เธอจะโดนแทงทันใดนั้นไอ้ตัวประหลาดก็โผล่ออกมาแต่ชาวเวสก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ไหล่มันได้อย่างง่ายๆนี่อะนะไอ้ตัวที่คอยไล่ฆ่าพวกเราอเล็กก็บอกว่ามันมีตัวใหญ่ด้วยนี่มันก็แค่เด็กพาเราชาวเวสจึงคิดไอเดียบรรเจิดงั้นเรามาทิ้งผลงานไว้กันดีกว่าให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นอยู่กับใครฉากต่อมาทั้งเจ็ดคนก็เดินมาถึงริมแม่น้ำที่มีเรือยางจอดรอเอาไว้อยู่แต่เรือยางมันก็เหลือแค่ลำเดียวแถมมันยังนั่งได้แค่สองคนชาวเวสเลยบอกให้ขนเงินขึ้นไปก็พอแล้วเดี๋ยวจะเอายังไงค่อยว่ากันต่อแต่ทันใดนั้นเน็ตก็ใช้เหล็กแทงเรือจนมันรั่วชาวเวสก็ตะโกนด่าเน็ตไปว่าแกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันวะพร้อมกับพุ่งเข้าไปต่อยใส่เน็ตจนน่วมอเล็กก็พยายามเข้าไปช่วยแต่เธอก็โดนศอกใส่หัวจนล้มเป็นอันว่าตอนนี้พวกเขาก็ต้องเปลี่ยนแผนกันอีกรอบ ฉากต่อมาตัดกลับมาที่กับดักก่อนหน้านี้ไอตัวประหลาดที่เห็นลูกตัวเองโดนตัดหัวเสียบประจานก็กรีดร้องลั่นส่วนชาวเวสที่ได้ยินก็หัวเราะชอบใจเป็นอย่างมากฉากต่อมาตัดมาที่นายอำเภอเขาก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โซฟีว่ามีคนพบเห็นรถกระบะคันหนึ่งแถวแม่น้ำบลูฟิชส่วนเรื่องเด็กสี่คนที่หายตัวไปก็ยังไม่มีความคืบหน้านายอำเภอเลยถามโซฟีกลับไปว่าแล้วได้ข่าวพวกเนตบ้างไหมผมสังหรณ์ใจไม่ดีเลยจากนั้นนายอำเภอกับโซฟีจึงเตรียมอุปกรณ์ทั้งคู่จะออกไปลาดตระเวนกันสักหน่อยกลับมาที่คณะเดินทางทั้งเจ็ดคนก็เดินมาเจอโซ่ของตำรวจที่ห้อยอยู่กับต้นไม้ชาวเวสจึงเดินไปหยิบมาดูว่ามันคืออะไรแต่ทันใดนั้นเน็ตก็ตะโกนใส่ชาวเวสทั้งสองคนเริ่มตีกันอย่างดุเดือดบิลลี่เองก็หยิบปืนลูกซองขึ้นมาหวังจะคุมเกมแทนแต่จู่ๆกลับมีขวานเหวี่ยงลงมาจากด้านบนปาดเข้าหน้าบิลลี่จนเนื้อหน้าเขาหลุดออกเป็นแผ่นๆอย่างกับเบคอนส่วนฟลอยก็หันไปเห็นไอตัวประหลาดเขาจึงหยิบปืนขึ้นมายิงใส่มันแต่ก็ไม่โดนสักนัดแล้วพอเน็ตเห็นว่าบิลลี่ตายแล้วเขาจึงยอมหยุดไอชาวเวสก็ด่าเน็ตว่ามันใช่เวลาทำแบบนี้ไหมจะตายห่ากันหมดอยู่แล้วยังจะมาเล่นบทคนดีคนร้ายอีกพับผ่าสิวะไอตำรวจบ้าจากนั้นชาวเวสกับฟลอยก็ช่วยกันตัดขาของบิลลี่ออกไม่งั้นพวกเขาก็จะเดินต่อไปไม่ได้ ฉากต่อมาณกระท่อมหลังหนึ่งคณะเดินทางทั้งหกคนที่ยังรอดชีวิตก็มาเจอครีมตัดเหล็กไอ้ฟลอยยิ้มแก้มปริแล้วขอตัดเป็นคนแรกเอาออกได้สักทีโคตรเกะกะชิบหายเลยจากนั้นไอ้สองขาใหญ่ก็เริ่มเถียงกันว่าจะเอายังไงต่อชาวเวทก็บอกว่าทำตามแผนของฉันแล้วเราจะรอดพรรคพวกของฉันมี safe house ให้แต่พวกแกต้องจ่ายเงินมาคนละหนึ่งถุงเป็นค่าตอบแทนไม่งั้นก็มาสู้กันเลยแต่แบบนั้นคงไม่ดีแน่เพราะไม่มีทางที่คนคนเดียวจะแบกเงินพวกนี้ไปได้ฟลอยจึงยอมตกลงได้ถุงเดียวมันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยจากนั้นทั้งหกคนก็ออกเดินทางกันต่อแบรนดอนก็เข้ามาทักเนตว่านี่เราเดินวนมาสี่รอบแล้วนะนายคิดจะทำอะไรกันแน่เนตเนตก็บอกเงียบๆไว้ฉันแค่ต้องการถ่วงเวลานิดหน่อยอเล็กก็บอกระวังตัวด้วยถ้าชาวเวทรู้นายตายแน่ๆจากนั้นพวกเขาก็เดินมาเจอรถกระบะที่ขับชนรถบัสในตอนแรกชาวเวทจึงใช้ปืนบังคับให้คลาวฟอร์ดไปเช็คดูรถหน่อยสิแต่คลาวฟอร์ดก็บอกว่านี่มันกับดักชัดๆแต่ในเมื่อโดนชาวเวทบังคับแบบนี้ก็คงมีแต่ต้องไปแล้วพอคลาวฟอร์ดเอื้อมมือไปแตะที่รถขดลวดหีบเหล็กที่วางอยู่บนพื้นก็พุ่งขึ้นมารัดรอบตัวทันใดนั้นไอตัวประหลาดมันก็โผล่ออกมาที่หน้ารถเพื่อนๆด้านหลังจึงช่วยกันยิงใส่รถแต่มันก็ไม่โดนเลยสักนัดพอไอตัวประหลาดขับรถออกไปฟลอยก็หันมากระทืบเนตเป็นเพราะแกนี่แหละเราถึงกำลังจะตายไอตัวเวรนั่นมันคืออะไรกันแน่แกรู้อะไรก็บอกมาสักทีแต่เนตเขาก็ไม่รู้ชาวเวทจึงบอกโอเคโอเคฉันให้โอกาสแกอีกครั้งตอนนี้แกต้องพาเราไปที่สถานีนั่นไปใช้โทรศัพท์แล้วพาเราออกไปจากป่ากันแต่พอเดินมาได้สักแป๊บอเล็กเธอก็ขอนั่งพักหน่อยแล้วกันชาวเวทก็บอกห้ามพักอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้า ป่านนั้นตำรวจทั้งเมืองคงออกไล่ล่าเรากันพอดี พอเดินต่อมาได้ไม่ถึงห้านาที เนทมันก็พูดยั่วโมโหฟลอยด์จนมันเกิดของขึ้น ฟลอยด์จึงหยิบท่อนไม้ขึ้นมาหวังว่าจะหวดปากไอเนทสักหน่อย แต่ชาเวสก็หันไปรับไว้แล้วทั้งคู่ก็เริ่มซัดกัน เนทได้จังหวะรีบจับมืออเล็กวิ่งไปกันเถอะ ตามผมมาดีกว่า ปล่อยไอ้สองตัวนี้มันสู้กันไป ส่วนด้านไอ้สองตัวบาดนี่ก็ตีกันจนฟลอยด์ลงไปนอนกองกับพื้น พอชาเวสอัดฟลอยด์จนหนำใจ มันก็หันไปถามแบรนดอนว่าไอเนทมันวิ่งหนีไปทางไหน แต่แบรนดอนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ ชาเวสเลยบอกว่าช่างหัวแม่งก็ได้ หยิบเงินขึ้นมาซะ เราคงต้องหาทางกันเองแล้วล่ะทีนี้ ตัดมาที่เนทอเล็กเธอก็หมดแรงอีกแล้ว ก็แน่ล่ะ เธอวิ่งอยู่ในป่ามาตั้งสี่วัน ไม่หมดแรงก็ให้มันรู้ไป เนทก็บอกว่าเราต้องไปต่อนะ อีกแค่สองชั่วโมงมันก็จะเช้าแล้ว ฉากต่อมาตัดมาที่นายอำเภอ เขาก็ขับรถมาเจอรถบัสที่พลิกคว่ำอยู่ริมทาง นายอำเภอจึงวิทยุไปแจ้งเรือนจำว่าเกิดอุบัติเหตุ บนรถคนหายไปทั้งหมดช่วยส่งกำลังเสริมมาด้วย จากนั้นนายอำเภอก็เดินเข้าไปในป่า พร้อมกับน้องหมาคู่ใจอีกหนึ่งตัว นายอำเภอตามแกะรอยมาเรื่อยๆ ระหว่างทางเขาก็บ่นว่าเนทนายจะไปไหนกัน ทำไมไม่เดินกลับไปทางถนนก็จบแล้วกลับมาที่ชาวเวสทั้งคู่ที่กำลังเดินหอบเงินก็ได้ยินเสียงอเล็กแหกปากอย่างดัง นั่นจึงทำให้ชาวเวสแอบไปด้านหลัง แล้วเขาก็กระโดดลงมาล็อกคอเนตเอาไว้ แถมยังบีบคออเล็กได้อีกด้วย อะไรมึงจะเทพขนาดนี้ แต่แบรนดอนก็บอกให้ชาวเวสหยุดก่อน ถ้าฆ่าเนตแล้วพวกเราจะออกจากป่ากันยังไงล่ะ เนตก็บอกข้างหน้านั่นมีหอระวังภัยอยู่ ฉันไม่ได้โกหก ชาวเวสมันก็โกรธมากๆจนเกร็งไปทั้งตัว เขาอยากจะฆ่าเนตให้มันรู้แล้วรู้รอดไปสักที พากูเดินวนอยู่ในป่าเป็นชั่วโมง แต่ในเมื่อเน็ตยังจำเป็น มันก็ต้องยอมให้เน็ตมีชีวิตอยู่ต่อไป จากนั้นทั้งสี่คนก็เดินมาเจอกับหอระวังภัยที่เหลือแต่ต่อ เน็ตจึงบอกว่านี่ต้องเป็นฝีมือของไอตัวประหลาดแน่ๆ แล้วในเมื่อเน็ตหมดประโยชน์ ชาวเวสจึงหันปืนใส่เน็ตแล้วบอกให้นั่งลง ถึงเวลาที่แกต้องตายแล้ว ลาก่อนนะไอตำรวจจอมกะล่อน ทันใดนั้นน้องหมาของนายอำเภอก็เข้ามากัดแขนของชาวเวสจนล้มนายอำเภอตุ้มเตี้ยมก็ออกมาจากป่าพร้อมปืนสองกระบอก เนทรู้สึกเหมือนเห็นเทพบุตรที่เข้ามาช่วย นั่นทำให้สถานการณ์พลิกกลับ แบรนดอนกับชาวเวสจึงถูกควบคุมตัวเดินขึ้นเขากันไปอีกรอบ ซึ่งในฉากนี้ผมก็โคตรงง ทำไมทุกคนถึงไม่เดินกลับไปทางที่นายอำเภอเข้ามาก็จบแล้ว จะเดินเข้าไปในป่าอีกรอบเพื่ออะไรกันกลับมาที่หนัง อะไรก็บอกตำรวจว่าที่นี่มันมีไอ้พวกตัวประหลาดไล่ฆ่าเราอยู่ นายตำรวจก็ถามว่าตัวประหลาดไหนกันล่ะ แล้วพอสิ้นเสียงของตำรวจ ไอ้ตัวประหลาดมันก็ปาหอกลงมาปักคอ นายตำรวจตอนนี้กลายเป็นหมูสะเต๊ะย่างไม้ละสิบบาทไปแล้ว ไอ้เนทมันก็มัวแต่ยืนนิ่งเป็นหิน แบรนดอนจึงหยิบปืนในมือของเนทขึ้นมายิงใส่มัน แต่ก็ไม่โดนเลยสักนัด จากนั้นชาวเวสก็บอกว่าเราต้องกลับไปเอาเงินที่ซ่อนไว้ก่อนออกไปจากป่า ขณะเดียวกันฟลอยด์ที่ยังไม่ตายก็เดินมาเจอถุงเงินพอดีด้วยความโลภมันเลยหอบถุงเงินไปทั้งหมดเลยพอชาเวสมาถึงถุงเงินมันก็หายไปแต่ฟลอยด์ที่บาดเจ็บขนาดนั้นก็ไปได้ไม่ไกลนักแล้วมันก็ไปหยุดอยู่ที่น้ำตกชาเวสจึงวิ่งตามไปจนทันแต่ไอตัวประหลาดมันก็ขว้างระเบิดขวดใส่ฟลอยด์จนทำให้เกิดไฟลุกท่วมที่ซวยคือไอฟลอยด์ดันล้มไปทับใส่ถุงเงินทั้งหมดจนตอนนี้มันไม่เหลือเลยสักบาทในเมื่อเงินไม่เหลือแล้วก็ช่างแม่งชาเวสก็บ่นกับตัวเองว่ากูละอยากตายเอาเป็นว่าออกไปจากป่านี้กันเลยก็แล้วกันฉากต่อมาทั้งสี่คนที่ยังรอดชีวิตก็เดินมาเจอกับไอ้รถกระบะคันเดิมอีกแล้วชาเวสจึงตะโกนบอกให้ไอ้ตัวประหลาดโผล่ออกมาซะแกเอาใยนี่ไปเลยอยากทำอะไรกับมันก็ตามใจเนทพอเห็นสาวตกอยู่ในอันตรายเขาจึงโชว์ skill พระเอกเนทวิ่งออกมาโดนศอกของชาเวสจนหัวทิ่มส่วนไอตัวประหลาดแม่งก็ขว้างระเบิดขวดขวางทางเพื่อไม่ให้ใครตามมาได้แล้วหลังจากที่ไอตัวประหลาดจากไปชาเวสก็หยิบปืนขึ้นมาจ่อที่หัวเนทถึงเวลาแล้วที่แกต้องตายไอตัวไร้ประโยชน์ทันใดนั้นแบรนดอนก็ตีหัวชาเวสจากด้านหลังจนสลบเขาเบื่อเต็มทีแล้วที่ต้องคอยรับคำสั่งจากมันเนทก็ถามแบรนดอนว่าแล้วจะเอายังไงต่อแบรนดอนจึงบอกว่าเขาจะเดินต่อไปที่เมืองส่วนเนทเขาก็ต้องวิ่งไปช่วยอเล็กต่อให้ได้ระหว่างทางเนทก็วิ่งมาเจอกับน้องหมาของนายอำเภอเนทเลยเอาเสื้อของอเล็กให้น้องหมาดมฉากต่อมาตัดมาที่ด้านอเล็กเธอก็ถูกไอตัวประหลาดลากมาที่กระท่อมอเล็กพยายามขัดขืนวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ไอตัวอัปปีมันก็วิ่งตะครุบใส่อเล็กแล้วเริ่มเลียเธออย่างหิวกระหายพอเข้ามาในกระท่อมอเล็กก็ถูกมัดติดกับถังน้ำมันข้างๆเธอก็มีนายตำรวจหญิงโซฟีโดนมัดติดกับขวดลวดหนามโซฟีพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่าช่วยเธอด้วยแต่ดูเหมือนนั่นจะเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตก่อนเธอจะหมดลมหายใจทันใดนั้นไอตัวประหลาดก็เข้ามาในห้องมันเตรียมพร้อมเปิดภารกิจเสกลูกเข้าตัวเธอแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์กับไฟที่สาดส่องลงมาไอตัวประหลาดจึงวิ่งออกไปดูลาดเลาซะหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัดมาที่ในป่าแบรนดอนที่กำลังหลบแสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์มันก็โดนชาวเวสดักตบจนหัวทิ่มจากนั้นชาวเวสก็เดินมาเจอกับไอตัวประหลาดชาวเวสยิงปืนใส่มันไปสองนัดแต่แม่งก็ไม่สะเทือนเลยสักนิดจากนั้นการดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็เริ่มขึ้นชาวเวสถึงแม้ว่าจะเป็นคนชั่วแต่เขาไม่เคยหันหลังให้ศัตรูชาวเวสสู้เต็มกำลังถึงแม้ว่าจะมีมือเปล่าแต่เขาก็สามารถอัดมันจนล้มแล้วชาวเวสก็แย่งขวานมาได้แต่ด้วยความประมาทชาวเวสก็โดนขอเกี่ยวเฉาะเข้าที่แขนขวาจนเลือดไหลเป็นกิโลแต่แค่นั้นก็ไม่อาจทำให้เจ้าพ่อชาวเวสยอมแพ้แต่ด้วยสภาพที่สะบักสะบอมของชาวเวสก็โดนจ้วงท้องจนร่วงจากนั้นไอ้วิปริตมันก็ลากชาวเวสมาผ่าสมองแล้วมันก็หยิบสมองของชาวเวสออกมากินแบบสดๆเลย ฉากต่อมาตัดมายังเนทเขาก็ได้เข้ามาช่วยอเล็กออกไปจากกระท่อมแต่พอขาออกไอตัวประหลาดมันก็มายืนดักรออยู่หน้าประตูทั้งสองคนจึงเข้าห้ำหั่นกันเป็นครั้งสุดท้ายอเล็กเองก็มาช่วยด้วยแต่เธอก็โดนเหวี่ยงใส่ผนังจนน่วมไปทั้งตัวเนทแม่งก็ไม่ต่างกันโดนเตะเข้าไปคางจนล้ม ในวินาทีเป็นวินาทีตาย ทันใดนั้นน้องหมาของนายอำเภอก็เข้ามาช่วยกัด ไอตัวประหลาดจึงลากน้องหมาเข้าไปฆ่าในห้องร้องเสียงดังเอง พอฆ่าน้องหมาเสร็จคิวต่อไปก็คือเนท มันยกขวานขึ้นเหนือหัว แต่ทันใดนั้นอเล็กที่ลุกขึ้นมาได้ เธอก็หยิบไม้ปลายแหลมแทงเข้ากลางตัวมันเต็มๆ ทั้งสองคนที่คิดว่ามันตายแล้วก็พากันขับรถกระบะออกไปบนถนน แต่ทันใดนั้นไอตัวบ้าวิปริตก็มายืนขวางอยู่กลางทาง แล้วมันก็ใช้ตะขอคล้องโซ่รถขึ้นไปบนหลังกระบะ อเล็กพยายามใช้ปืนลูกซองยิงสู้กับมัน จนในที่สุดเนทก็เสียหลักขับรถพุ่งตกลงสู่ข้างทาง ทำให้รถทั้งคันชนต้นไม้เต็มๆ พอทุกอย่างจบลง เปลวไฟที่กระโปรงหน้ารถมันก็เริ่มลุกไหม้ เนทกับอเล็กแทบไม่มีแรงเหลือจะลุกออกไปจากรถ แต่จู่ๆแบรนดอนก็โผล่เข้ามาช่วยดึงทั้งคู่ออกมาได้ ไอตัวประหลาดที่ยังไม่ตายก็พุ่งเข้ามาฟันใส่เนท แต่เนทที่หลบได้ก็ใช้ตะขอแทงเข้าคอจนทะลุถึงหัวกะโหลก เนทจับเหวี่ยงมันขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถ พอทั้งสามคนเดินออกมารถทั้งคันก็ระเบิด ดูเหมือนว่าทุกอย่างคงจบแล้วจริงๆ เนทจึงหันไปบอกแบรนดอนว่าให้หนีไปซะเถอะ นายน่ะเป็นคนดี แต่แบรนดอนก็บอกว่าอย่าไว้ใจไอ้พวกขี้คุกนักเลย จากนั้นไม่นานพอถึงรุ่งเช้า รถตำรวจหลายสิบคันก็เข้ามาช่วยเหลือทั้งสองคนได้อย่างปลอดภัย หลายวันต่อมาเนทก็แอบมาเปิดรถขนเงินอีกรอบ เพราะตอนนั้นชาเวสไม่ได้ขนเงินไปทั้งหมด มันยังเหลือเงินอยู่อีกสองถุง แต่จู่ๆก็มีลูกธนูปริศนายิงเข้ากลางอกเนทจนล้ม แล้วคนที่ยิงก็คือแบรนดอนนั่นเอง บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไว้ใจไอ้พวกขี้คุก แต่พอแบรนดอนเข้าไปหยิบเงิน ปรากฏว่าไอ้ตัวประหลาดที่ยังไม่ตายก็โผล่ออกมาด้านหลัง แล้วหนังก็จบลงด้วยเสียงกรีดร้องที่แสนโหยหวนของคนโลภทั้งสองคน ที่ไม่มีแม้แต่โอกาสจะใช้เงินสักบาทเดียวตลอดไป เมื่อความตายมาเยือน ทางเลือกคุณมีเพียงสองทาง หนึ่งคือสู้เพื่อโอกาสที่จะรอด สองคือวิ่งหนีที่ไม่รู้ว่าจะตายหรือไม่ หากนั่นคือการตัดสินใจของคุณ ก็จงแบกรับผลที่ตามมาตลอดไป แล้วเรื่องราวของลองเทิร์น หวีดเขมือบคนภาคที่สามก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ